สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับหลังจากมีทหารทาสตุยและบาดเจ็บไปหลายรายครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้เหม็นก็พูดแคมเปญแบรนด์สินค้าไทยนะครับ <laughs> ประสาทกูจะเสีย
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไอแอดมึนงงเลยครับเพื่อนๆมันหาเรื่องเราอยู่ตั้งนานยั่วยุอยู่ได้ทุกวี่ทุกวันอยู่เรื่อยๆทั้งกลุ่มการเมืองยังไม่พอนะครับยังเอาทหารมายั่วยุตามแนวตะเข็บชายแดนเอาประชาชนเนี่ยมาปั่นป่วนอีกนะครับ <laughs> ถึงเวลาโดนซะบ้างเป็นยังไงครับฝันผวานี่แห่แบนสินค้าไทยไม่รู้ว่ารอบที่เท่าไหร่แล้วส่วนตัวเออนับจำไม่ได้แล้วครับโอ้โหมึงแบนกันอยู่เรื่อยๆปีหนึ่งไม่รู้กี่รอบเลยครับ <laughs> เช่นเคยฟังพวกบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกัดแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตายไปไร่นะครับคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> ประสาทกูจะเสีย
ความคิดเห็นที่หนึ่ง
เรามาร่วมกันสนับสนุนสินค้าท้องถิ่นเพื่อให้เกษตรกรมีงานทำ <laughs> โอ้ตายแล้ว มึงมีงานทำกันด้วยเหรอไอ้เหม็นไอ้ที่ลักลอบเข้าประเทศบ้านกูเมืองกูเนี่ยจะว่าอย่างไรนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้บอกตรงๆนะครับส่วนตัวสนับสนุนแคมเปญนี้เพราะอะไรครับเพื่อนคนไทยไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการใช้แรงงานต่างด้าวและส่งสินค้าไปขายบ้านมันเมืองมันครับเพราะอะไรเงินที่ได้นะครับเพื่อนก็ต้องเอามาจ้างแรงงานต่างด้าวอีกเราได้ประโยชน์อะไรครับเพื่อนๆบอกตรงๆแทบไม่มีกำไรหรือไม่มีกำไรเลยเพราะอะไรล่ะครับเอาก็นะการเมืองไปออกข้อบทกฎหมายให้แรงงานต่างด้าวหอบลูกจูงหลานครับเพื่อนๆเข้ามาเรียนเข้ามาใช้สวัสดิการฟรีของเราเรียนฟรีจนถึงอายุสิบห้ากินนมฟรีอีกนะครับแถมเออได้รับสิทธิ์เดียวกันกับคนไทยเลยก็คือใช้สามสิบบาทรักษาทุกโรคได้กรณีบุตรหลานต่างด้าวเนี่ยคุณได้กำไรอะไรครับเงินภาษีคนไทยทั้งนั้นต้องไปดูแลประชาชนจากประเทศอื่นวันดีคืนดีมีนโยบายนะครับเออช่วยแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายเป็นแรงงานเถื่อนอย่างนี้นะครับตั้งโต๊ะฟอกขาวให้ถูกกฎหมาย <laughs> โอ้ยงามไส้ เงินภาษีคนไทยจ้างข้าราชการนะครับจ้างนักการเมืองทั้งนั้นแต่เรากลับเก็บเงินจากแรงงานต่างด้าวแทบจะไม่ได้สักบาทสักสลึงครับเพื่อนๆเก็บได้มาก็ไม่คุ้มเสียที่ต้องไปดูแลสวัสดิการให้พวกเขาคนที่ได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มนายทุนและกลุ่มนายทุนเป็นใครก็เป็นนักการเมืองทั้งนั้นแหละครับเพื่อน มันถึงมีข้อบทกฎหมายออกนโยบายช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวทุกปีปีละหลายหลายครั้งนะครับแถมยังมีการต่ออายุต่อวีซ่าพาสปอร์ตนี่ล่าสุดเห็นว่าแหมจะให้เอออพยพมาอยู่กันแบบถาวรโดยขอบัตรถาวรเนี่ยตายเลยนะครับแหม และทำไมรู้ไหมครับที่มันน่าเจ็บใจคือพอมันอยู่นานๆลูกหลานมันเรียนจนจบปริญญาตรีสามารถร้องขอสัญชาติได้ทุกวันนี้มีคนสองสัญชาติเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองแต่นักการเมืองไม่กล้าเอ่ยปากพูดถึงครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับก็ผลประโยชน์ของพวกมันทั้งนั้นนะครับบางคนเงยเอ้ยไม่มีหรอกมันต้องสละสัญชาติคุณไปดูสารคดีที่ช่องที่เขากินงบประมาณจากภาษีคนไทยครับเขาทำสารคดีไปเขมรนู่นนะครับอุ้ยมันมีบัตรประชาชนคนไทยนะครับแล้วก็มีบัตรประชาชนเขมร <laughs> คนไทยที่บ้านักการเมืองมันเคยรู้หรือไม่ครับว่านักการเมืองเนี่ยมันทำระยำตำบอลอะไรกับประเทศนี้นะครับนำเสนอข้อกฎหมายแต่ละครั้งนะครับเสียเปรียบนะครับรัฐบาลจากประเทศเพื่อนบ้านเสียเปรียบกลุ่มนายทุนยังไม่พอนะครับยังเสียเปรียบแรงงานต่างด้าวอีกดังนั้นส่วนตัวเนี่ยอยากให้มันแบนสินค้าไทยไปเลยเพราะนักการเมืองจะได้ไม่เอามาเป็นข้ออ้างเพื่อปล่อยปละละเลยให้ต่างด้าวอยู่กันแบบเถื่อนๆล้นบ้านล้นเมืองนะครับ โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอเอ็นเปื่อยยุ่ยที่สองประการแรกเราตัดขาดทุกอย่างไม่ได้แต่ผมไม่สนับสนุนละครไทยท่องเที่ยวเมืองไทยแบรนด์เขมรที่ผลิตในประเทศไทยเหมือนสนับสนุนเศรษฐกิจประเทศอื่นพยายามสนับสนุนสินค้าพื้นเมืองและอุปโภคบริโภค
ความคิดเห็น
<laughs> สินค้าพื้นเมืองมึงอะนะ มีแต่เอ๋งเออบ้านะครับตากแห้งนะครับโอ้ยตายแล้วนะครับนี่จะแนะนำให้มันทำเอ๋งกวนอยู่ครับเพื่อนๆ <laughs> หนักเลยกูคราวนี้และสินค้าพื้นเมืองมันแต่ละอย่างก็ก๊อปปี้คัดลอกจากเราไปทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นอาหงอาหารนะครับหรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยโอ้โหตายแล้วนะครับ <laughs> นี่ยังมีไอ้ชาวกาวหลงเข้าใจผิดคิดว่านักลงทุนของมันเนี่ยมาสร้างโรงงานในบ้านเราเห็นไหมล่ะครับเพื่อนมันมีด้วยเหรอครับเพื่อนๆผลิตภัณฑ์เขมรที่มาผลิตในประเทศไทย <laughs> โอ้ยงามไส้ ประสาทกูจะเสียนะครับนักลงทุนเขมรมันคงไม่โง่นะครับมาจ้างค่าแรงวันละสี่สะห้าร้อยหรอกนะครับเพื่อนมันจ้างไอ้ชาวกาวดีกว่าเพราะอะไรเลยครับแม่ก็วันหนึ่งไม่พอร้อยนะเพื่อน <laughs> หนักเลยกูคราวนี้กูบอกกี่ครั้งกี่ทีแล้วว่าให้เลิกดมกาวเนี่ยมึงก็หลงเชื่อไอ้พวกข่าว fake news ข่าวเต้าสุดท้ายอะ พวกกูมาอ่านคอมเมนต์กูก็หาขี้แตกขี้แตกวะเนี่ย <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรดตาความคิดเห็นที่สามการหยุดเล่นภาษาไทยเป็นสิ่งสำคัญ
ปอน
<laughs> หนักเลยกูคราวนี้ ถ้ามึงไม่ใช้ภาษาไทยเนี่ยมึงก็เข้ามาแก้วิกิพีเดียไม่ได้เนี่ยแหมมาหลอกลวงคนไทยว่าขมงเขมรเป็นของบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับเพื่อนมันแก้ประวัติศาสตร์ด้วยทีมงานเออที่เป็นส่วนเกี่ยวข้องของหน่วยงานรัฐมันทั้งนั้นนั่นแหละครับเพื่อนๆมีแต่บ้านเราเมืองเราเนี่ยนะครับแหมซื่อบื้ออยู่ครับเพื่อน <laughs> เพราะอะไรล่ะครับก็เกรงกลัวไอ้พวกกลุ่มนายทุนที่ลงเล่นการเมืองเลยเลยไม่กล้าไปแตะต้องไอ้ชาวกาวบางคนเนี่ยแหมมาเถียงไอ้เป๋อไอ้ป่องนะครับว่าโอ้ยไม่มีหรอกคนสองสัญชาติเนี่ยทำไมต้องพูดการเมืองก็ช่องนี้มันเป็นช่องการเมืองนะครับเพื่อน <laughs> มึงต้องเข้าใจกูด้วยนะครับกูปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนคนไทยที่รักชาติไม่ว่าคุณจะมีเชื้อสายไหนเราคือคนไทยด้วยกันนะครับแต่ถ้าคุณไปภาคภูมิใจเออบ้านอื่นเมืองอื่นกูไม่นับมึงเป็นคนไทยนะครับ <laughs> กูนับมึงเป็นกบฏนะครับโอ้ตายแล้วไอ้งามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอนสี่งั้นเรามาใช้ผลิตภัณฑ์เวียดนามกันเถอะ
ความคิดเห็นที่
<laughs> เออดี มึงใช้ไปเลยนะครับของเพื่อนเหงียนเนี่ยกูสนับสนุนครับเพื่อนๆแต่ฝากบอกกวนมึนตัวยงทั้งเก่าและใหม่นะครับหากใครมาคอมเมนต์บูลลี่ด้อยค่าช่องไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวแอดมินลบทุกคอมเมนต์ครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนๆเอ้าเราปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติคนไทยมากมายไม่รู้นะครับว่าทุกวันนี้ไอ้นักการเมืองที่คนหลงไปรักใคร่คิดว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันไปออกข้อบทกฎหมายไปออกนโยบายจนทุกวันนี้แรงงานต่างด้าวลูกหลานแรงงานต่างด้าวที่ถือสัญชาติไทยเนี่ยประกาศรณรงค์กันทั้งในแพลตฟอร์มดำแพลตฟอร์มฟ้านะครับ ให้ต่างด้าวอย่างชาวพม่าเนี่ยอพยพเคลื่อนย้ายนะครับมาตั้งถิ่นฐานในบ้านเราเมืองเราครับเพื่อนๆมาล้างผลาญงบประมาณภาษีของเรานะครับกลุ่มไทยไม่ทนเขาพยายามปกป้องก็ถูกกีดกันจากทุกช่องทางเพราะอะไรล่ะครับมันมีกลุ่มทุนใหญ่นะครับทั้งนักการเมืองไทยที่เป็นสายกลุ่มนายทุนก็ยังมีกลุ่มทุนจากต่างด้าวแล้วก็กลุ่มทุนจากจีนเทาครับเขาพยายามนะครับปิดกั้นสื่อทุกวิถีทางนะครับใช้ปฏิบัติการ ไอ โอ นะครับคอยรายงานช่องให้มันดับครับเพื่อนๆน่าเห็นใจมากครับคนที่ออกมาปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติกลับไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่นักการเมืองที่กินเงินเดือนจากภาษีอากรของคนไทยโดยตรงแต่กลับเป็นประชาชนคนธรรมดานะครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ตายแล้วที่นักการเมืองเนี่ยไปออกข้อบทกฎหมายนะครับข้าราชการนะครับบางส่วนไปปล่อยปละละเลยจนเกิดปัญหาต่างด้าวล้นเมืองนะครับเพื่อนถึงเวลาปราบปรามไม่ได้หรือแกล้งบ้าไม่ปราบปรามก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ประกาศให้คนไทยพบเห็นต่างด้าวทำผิดกฎหมายเนี่ย แจ้งได้ทันทีกูก็ไม่รู้ว่าแจ้งไปแล้วนะครับมึงจะประสานงานหรือทำงานให้กี่โมงเพราะอะไรล่ะครับก็เห็นกลุ่มไทยไม่ทนเขาไปยืนรอเจ้าหน้าที่เนี่ยเอออยู่ไม่ไกลพอห้าร้อยเมตรแม่งเออเกือบครึ่งวันเพื่อน <laughs> ไม่มาสักทีโอ้ยตายเลยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาโปนห้าเซเว่นกับปตท
ความคิดเห็นที่
หยุดสองสิ่งนี้ก่อน <laughs> มึงก็อดตายดิไอ้เหม็น แล้วแต่พวกมึงตามสบายเลยนะครับแต่เออเซเว่นเนี่ยพอเข้าใจได้ครับว่าเขาเป็นทุนของเอกชนนะครับแต่งงกับปตทนะครับที่ถูกสร้างมาจากงบประมาณภาษีของคนไทยแล้วนักการเมืองเนี่ยไปแปรสภาพนะครับโอ้โหตายแล้วนะครับไอ้งามไส้นะครับแต่กลับเวลาเออได้กำลีกำไรก็ไม่รู้ว่ามันมีส่วนลดหย่อนอะไรให้กับคนไทยบ้างเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็แหมน้ำมันแพงจริงๆเลยนะครับเพื่อน <laughs> กำไรไม่รู้กี่หมื่นล้านแสนล้าน ถ้ามันเป็นหน่วยงานของรัฐเผลอๆกำไรมันอาจจะลดลงสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมันก็กำไรไปนิดหน่อยก็พอนะครับเพราะอะไรนะครับเอาบางทีทำธุรกิจนะครับเพื่อนๆที่เป็นของรัฐเนี่ยนะครับขาดทุนคือกำไรของระบบเศรษฐกิจของประเทศครับประชาชนกินดีอยู่ดีไม่ต้องจ่ายราคาน้ำมันที่มันแพงเกินจริงนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้แต่นี่อะไรกันครับเพื่อนๆโอ้โหตายแล้วนะครับกินดีอยู่ดีกันเพียงไม่กี่กลุ่มที่เป็นกลุ่มในทุนและนักการเมืองแค่นั้นเองนะครับ <laughs> ประสาทกูจะเสียผลิตภัณฑ์เขมรมีวางจำหน่ายแล้ว
ความคิดเห็นที่หก
<laughs> ดีแล้ว กูสงสัยอยู่ว่าพวกมึงจะแบนพวกกูสำเร็จกี่โมงนะครับเพราะอะไรนะครับเอ้าก็มึงแบนมาตั้งนมตั้งนานกูเห็นล้มเหลวไม่เป็นท่านะครับ <laughs> หนักเลยกูคราวนี้กูบอกตรงๆมึงจะแบนอะไรมึงก็แบนไปนะครับแต่ไอ้เป๋อไอ้ปองเนี่ยแหมขอร้องไอ้ชาวกาวนะครับมึงห้ามแบนพวกกูอยู่เรื่องหนึ่งครับคืออะไรล่ะครับกาวหมดอายุนะครับแหมเดี๋ยวกูไม่มีที่ระบายตายเลยมาเจอกันเลยมึงคราวนี้นะครับ <laughs> ไอ้มันดมไม่ตายโอ้ตายแล้วน้ำตากูจะไหล
ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นคนในชาตินั้นทำได้นะครับ อี พี นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับมีนักการเมืองของเรานะครับมันใฝ่ต่างชาตินะครับแหมมันเป็นนักการเมืองเชื้อสายต่างด้าวด้วยนะครับดังนั้นคนไทยเนี่ยต้องรู้รักสามัคคีกันนะครับแล้วก็คอยสนับสนุนพี่ๆทหารนะครับเพื่อนๆเขาบอกอะไรมาก็เออพยายามให้ความร่วมมือเขาหน่อยนะครับส่วนไอ้ต่างด้าวล้นบ้านล้นเมืองมันจะโพสต์ก็นั่นแหละครับให้เขาจัดการกันเองกันแล้วกันเผื่อวันดีคืนดีพี่ๆเขาลายพรางก็อาจจะอดรนทนไม่ได้มากวาดล้างให้พวกเราก็ได้นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
น้ำตากูจะร่วง